สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้สามตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้าเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ การฝึกฝนด้วยตัวเองไม่ค่อยน่าสนใจหรอกข้าจะฝึกฝนกับเจ้าเองประโยคต่อไปของตี้เถียนทำให้หัวอยู่เห้าพูดไม่ออกด้วยดวงตาที่เบิกกว้างและกรามที่หย่อนคล้อย อสูรเทพมีการฝึกฝนมากกว่า แปดแสน ปีเขาต้องการต่อสู้กับหัวอยู่เห้าจริงๆหรือ ผู้อาวุโสท่าน หัวอยู่เห้าจ้องมองไปที่ตี้เถียนอย่างไร้ชีวิตชีวา ตี้เถียนยิ้มอย่างแผ่วเบาและพูดว่า พวกเราแค่ซ้อมต่อสู้กันแค่พยายามให้ดีที่สุด ตี้เถียนเคลื่อนไหวก่อนที่คำพูดของเขาจะจบลงในความคิดของหัวอยู่เห้าและเขาไม่ให้เวลาหัวอยู่เห้าคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยเขาก้าวไปข้างหน้ามือของเขายังคงอยู่ข้างหลังในขณะที่เขาพุ่งเข้าหาหัวอยู่เห้า หัวอยู่เห้ารู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่น่ากลัวและหยุดนิ่งทันทีที่ตบหน้าเขาตั้งแต่ตอนที่ตี้เถียนเคลื่อนไหวความรู้สึกนั้นคล้ายกับความรู้สึกเดียวกับที่เขารู้สึกในหุบเขายินหยางค้นหารักแท้เมื่อเขาถูกบดบังด้วยการฉายภาพนั้นเมื่อเขาถูกบดขยี้ในตอนนั้นร่างกายของเขาก็พังทลายเป็นฝุ่นและไม่เหลืออะไรเลยแต่ทว่าหัวอยู่เห้าไม่เหมือนเขาในตอนนั้นเขาไม่ได้ใช้ทักษะวิญญาณแม้แต่ครั้งเดียวกับการโจมตีของตี้เถียนพวกเขาไม่มีเวลาเปิดใช้งานทักษะวิญญาณของเขาเขายืนนิ่งอยู่กับที่ขณะที่หมุนมือไปข้างหน้าโดยใช้ฝ่ามือหันออกและค่อยๆผลักออก ตี้เถียนเร็วราวกับแสงในขณะที่หัวอยู่เห้ารู้สึกเหมือนชายชราที่หลบเลี่ยงแต่ทว่าเนื่องจากการเคลื่อนไหวของเขาช้ามากฝ่ามือของเขาจึงผลักออกในทันทีที่ตี้เถียนมาถึงตรงหน้าเขาในขณะนั้นตี้เถียนค้นพบด้วยความประหลาดใจของเขาที่หัวอยู่เห้ากลายเป็นภาพลวงตาในความรู้สึกของเขาราวกับว่าหัวอยู่เห้าได้รวมเข้ากับธรรมชาติรอบตัวหัวอยู่เห้า พลังงานชีวิตของหัวอยู่เห้าและแม้แต่โชคของหัวอยู่เห้าก็เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ หัวอยู่เห้าถูกกระแทกถอยหลังและตกลงบนพื้นหลังจากกระเด็นออกไปมากกว่าสิบเมตร เขาสะดุดล้มลงกับพื้นและดูเหมือนว่าหัวอยู่เห้ากำลังสับสนแต่เขาใช้การเคลื่อนที่ดุจเงาพรายและขจัดผลกระทบทีละน้อยตี้เถียนยืนอยู่ในที่ที่เขาอยู่และไม่ไล่ตามหัวอยู่เห้าเขาเอียงศีรษะไปที่หัวอยู่เห้าและพูดว่า ตอนนี้ข้าเชื่อว่าสัตว์จักรพรรดิมงคลได้มอบโชคชะตาและโชคลาภทั้งหมดให้กับเจ้า น่าเสียดายที่เจ้าไม่ใช่สัตว์วิญญาณ และเจ้าไม่สามารถให้พรป่าใหญ่ชิงโตเหมือนที่เธอทำ หัวอยู่เห้าหยุดเคลื่อนไหวเช่นกัน เห็นได้ชัดว่าตี้เถียนไม่ได้ใช้กำลังเต็มที่ แต่ถึงกระนั้นเขาก็รู้สึกราวกับว่าจิตวิญญาณและเลือดของเขากำลังจะถูกบังคับให้ออกจากร่างกายของเขา จากการกระแทกเมื่อตี้เถียนชนกับเขา รู้สึกเหมือนมีภูเขามาชนตัวเขา ขอบคุณสำหรับการแสดงความเมตตาผู้อาวุโส หัวอยู่ห้าวกล่าวขณะที่เขาโค้งไปทางตี้เถียน ตี้เถียนขมวดคิ้วและพูดว่า มนุษย์ พวกเจ้ามีพิธีการมากมาย คำตอบของหัวอยู่ห้าวไม่ได้หยิ่งทะนงหรือถ่อมตน นี่คือวัฒนธรรมของมนุษย์ที่เราได้สืบทอดมาจากรุ่นต่อรุ่น ความกตัญญูกตเวที การเคารพรุ่นพี่ ความจงรักภักดี ความสุภาพ เกียรติ และความอับอาย สิ่งเหล่านั้นเป็นรากฐานของวัฒนธรรมมนุษย์ ที่เถียนกล่าวอย่างชัดเจนว่า ข้าไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นทั้งหมด แต่ทว่าเราเพิ่งเริ่มต้น พยายามทำให้ดีที่สุดในพลังของเจ้า ร่างกายของเขาสั่นในขณะที่เขาพูด และเขาก็พุ่งเข้าหาหัวอยู่เห้าอีกครั้ง คราวนี้ เขาขยับเร็วขึ้นเล็กน้อย หัวอยู่เห้าไม่กล้าที่จะประมาท เขาเข้าใจจากประสบการณ์ก่อนหน้านี้ว่า ราชามังกรดำตาทองจะไม่ทำร้ายเขาอย่างรุนแรง และฝีเท้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างละเอียด เมื่อเขาก้าวออกไป สองสาม ก้าวอย่างรวดเร็ว และปรับตำแหน่งของเขา พลังวิญญาณของเขาไหลเวียนอย่างราบรื่น ได้ตามความปรารถนาในตัวเขา และดวงตาแนวตั้งก็กระพริบอยู่ด้านหลังของเขา ในขณะที่เขารวมพลังทั้งหมดในร่างกายของเขาอีกครั้ง ดวงตาของหัวอยู่เห้าเปลี่ยนเป็นสีกุหลาบทอง และเมื่อเทียบกับรอบที่แล้ว เขาสามารถเข้าสู่สภาวะสูงสุดได้ ภายในระยะเวลาที่สั้นกว่ามากในครั้งนี้ พวกเขาปะทะกันอีกครั้งและหัวอยู่เห้าก็สะดุดถอยหลัง เขาถูกผลักถอยหลังมากกว่า สิบเก้า ก่อนที่เขาจะสามารถฟื้นการทรงตัวได้ แต่ทว่าสถานการณ์ของเขาดีขึ้นมาก เมื่อเทียบกับตอนที่เขาถูกกระแทกถอยหลังก่อนหน้านี้ ตาของตี้เถียนไหลไปมาด้วยความประหลาดใจ แต่เขาไม่ได้พูดอะไรในขณะที่เขาพุ่งไปที่หัวอยู่เห้าอีกครั้งในทันที หัวอยู่เห้าไม่กล้าที่จะผ่อนคลายเลยสักนิด เขาเริ่มที่จะปรับตัวและประสานตัวเองเมื่อเขาถูกเหวี่ยงถอยหลัง และเขาทำให้แน่ใจว่าจิตใจของเขาสงบ เพื่อที่ทุกสิ่งในร่างกายของเขาจะรวมเป็นหนึ่งเดียว หัวอยู่เห้ารู้สึกว่าความแข็งแกร่งของตี้เถียนแข็งแกร่งขึ้นในการปะทะครั้งที่สอง แต่พลังของเขาเองก็แข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน ดังนั้นการป้องกันของเขาจึงดีกว่าการปะทะครั้งแรกมาก ที่สำคัญกว่านั้น ความรู้สึกที่จิตวิญญาณของเขาเกือบจะหลุดออกจากร่างกายได้หายไปแล้ว และทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาก็มั่นคงอย่างผิดปกติ ดวงตาแนวตั้งสีกุหลาบทองลอยอยู่เหนือทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขา ร่างดั้งเดิมของหนอนน้ำแข็งนิมิตเวหาลอยอยู่ในทะเลแห่งจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮา ดวงตาสีทองของเขาเต็มไปด้วยความโกรธและพลังวิญญาณที่หนาแน่นก็ไหลออกมาจากเขาและรวมเข้ากับทะเลจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮา แต่ทว่าร่างสีเขียวอมฟ้าก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาในเวลาเดียวกันร่างนี้ยกมือขึ้นตบศีรษะเขาขณะที่เธอส่ายหัวให้เขา หนอนน้ำแข็งนิมิตไปหาดูหดหูเล็กน้อยในขณะที่เขาจ้องไปที่ใบหน้าที่มีเสน่ห์แต่ไม่พอใจ ที่อยู่ข้างหน้าเขา เขาหยุดการกระทำของเขาอย่างไม่เต็มใจ และถอนคลื่นจิตวิญญาณของเขาออกไป หัวอยู่เฮาสามารถสัมผัสได้ถึงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนแต่เขาไม่สามารถใส่ใจกับการคิดถึงพวกเขาได้ มีบางอย่างเกิดขึ้นเมื่อเขาปะทะกับตี้เถียนเป็นครั้งที่สาม ก่อนที่ฝ่ามือของเขาจะกดทับร่างของตี้เถียนฝ่ามือของเขาก็โค้งเข้าด้านใน ในขณะที่แรงดูดอ่อนโยนปรากฏขึ้นในฝ่ามือของหัวอยู่เฮาการดูดตี้เถียนด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาอาจจะไร้ประโยชน์เหมือนกับแมลงที่พยายามจะขยับต้นไม้แต่ตี้เถียนก็สะดุ้งชั่วคราวเมื่อแรงดูดที่อ่อนโยนปรากฏขึ้นเพราะตี้เถียนไม่คิดว่าหัวอยู่เฮาจะทำสิ่งนี้ตี้เถียนควบคุมพลังของเขาเองโดยสัญชาตญาณและแรงกระแทกไปข้างหน้าของเขาลดลงเล็กน้อยตามธรรมชาติ หัวอยู่เฮาถอยกลับเพียงห้าก้าวในเวลานี้นอกจากนี้จู่ๆมือที่ยอมอ่อนข้อของเขาดันออกในขณะที่เขาสะดุดถอยหลังและทรงกลมแสงก็พุ่งออกมาและกระแทกเข้ากับตี้เถียนที่ร้อนเผาที่ส้นเท้าของเขา การเคลื่อนไหวของตี้เถียนไม่หยุดแต่ทว่านี่เป็นครั้งแรกที่หัวอยู่เฮาตอบโต้ แสงสีทองหายไปในอากาศเบื้องหน้าตี้เถียน หัวอยู่เฮาและตี้เถียนปะทะกันอีกครั้งแต่หัวอยู่เฮากระเด็นขึ้นไปในอากาศเพราะเขาหมกมุ่นอยู่กับการตอบโต้ หัวอยู่เฮารู้สึกแน่นหน้าอกแต่เขาไม่รู้สึกท้อแท้เลยเขามีความมุ่งมั่นอย่างมากและเขาได้ผ่านความยากลำบากมามากมายในชีวิตแล้ว การลอยระยะไกลจากการชนนั้นไม่ได้แย่ขนาดนั้นอย่างน้อยเขาก็สามารถรักษาระยะห่างระหว่างตี้เถียนกับตัวเขาเองได้ สายตาที่หวยหาไหลออกมาจากดวงตาของเขาและดูเหมือนว่าเขาจะโปร่งใสไปทั้งตัวเมื่อดึงหมัดขวาออก การฉายภาพของหวังตงเอ๋อปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆข้างหลังเขาแต่ทว่าเธอดูแตกต่างจากเมื่อก่อนคราวนี้การฉายภาพของหวังตงเอ๋อมีสีสันราวกับว่าเธอลงมาข้างหัวอยู่เฮาจริงๆเธอยิ้มอย่างงดงามและดวงตาที่มีเสน่ห์ของเธอแต่งแต้มด้วยความเขินอายขณะที่ผมยาวสีฟ้าอมชมพูของเธอพาดบ่า เธอหมุนผมของเธอด้วยนิ้วของเธออย่างสนุกสนานและมีความเย้ายวนเล็กน้อยที่มุมริมฝีปากของเธอใช่ นี่คือหวังตงเอ๋อที่สวยที่สุดในใจของหัวอยู่เฮา ตงเอ๋ออยู่ข้างหลังเขา และเธอก็อยู่ในหัวใจของเขาด้วย นี่คือหมัดแห่งความทรงจำ ตี้เถียนอาจกระแทกหัวอยู่ห้าวอีกครั้ง ก่อนที่เขาจะสามารถปลดปล่อยกำปั้นแห่งความทรงจำได้ แต่ตี้เถียนจงใจชะลอตัวลงในครั้งนี้ เขาอนุญาตให้หัวอยู่เห้ายกระดับรัศมีหมัดของเขาให้อยู่ในระดับสูงสุด ตี้เถียนมองดูความปรารถนาในดวงตาของหัวอยู่เห้าและความวิตกกังวลที่มุมปากของเขาจากนั้นจึงศึกษาหญิงสาวที่มีเสน่ห์และสง่างามที่ด้านหลังของเขา แม้แต่ราชามังกรดำตาสีทองก็ยังเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีเมื่อได้เห็นเด็กคนนี้ได้ยกระดับเทคนิคการต่อสู้ของมนุษย์ให้อยู่ในระดับสูงหรือไม่ เป็นไปได้ไหม อัครพรหมยุทธ์จำนวนไม่มากที่สามารถบรรลุถึงระดับของการบูรณาการและการหลอมรวมเช่นนี้ ตี้เถียนไม่ได้จับมือของเขาไว้ข้างหลังอีกต่อไป เขาเอื้อมมือซ้ายออกและเปิดฝ่ามือเพื่อป้องกันหมัดของหัวอยู่เห้า เขาไม่ได้ทำอย่างนั้นเพราะร่างกายของเขาไม่แข็งแรงพอที่จะรับหมัดนี้ ตรงกันข้าม เขาทำอย่างนั้นด้วยความเคารพ ไม่มีเสียงใดเกิดขึ้นในการปะทะครั้งนี้ ฝ่ามือขาวเนียนของตี้เถียนจับหมัดของหัวอยู่เห้าซึ่งเป็นสีทองวาววับ แต่ทว่า สีหน้าของตี้เถียนเปลี่ยนไปอย่างมากในวินาทีต่อมา และเขาก็ปล่อยมือของชายหนุ่มอย่างรวดเร็ว ราวกับว่าเขาคว้าถ่านร้อนๆ หมัดแห่งความทรงจำของหัวอยู่เห้าเข้าลึกลงไปเช่นนั้น และกระแทกกับหน้าอกของตี้เถียน แสงสีทองรวมตัวกัน และดูเหมือนว่าจะมีมือยักษ์และไร้รูปร่างที่มีด้ามจับเหล็กบนร่างของตี้เถียน ดังนั้นเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องชกจากหมัดนี้ ร่างของอสูรเทพสั่นสะท้าน เมื่อแสงสีทองเข้มกระพริบบนร่างของเขาหนึ่งครั้ง พื้นที่รอบตัวของเขาพังทลายลงทันที และเขากลายเป็นแสงสีทองเข้ม และถอยห่างออกไปไกล หมัดของหัวอยู่เห้าไม่ได้โดนอะไรเลยในท้ายที่สุด หากมนุษย์หรือสัตว์วิญญาณได้เฝ้าดูการต่อสู้ครั้งนี้ พวกเขาคงจะประหลาดใจมากที่ดวงตาของพวกเขาจะโผล่ออกมา ตี้เถียนคือใคร เขาเป็นอสูรเทพที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีป เขาเป็นอสูรเทพแห่งป่าใหญ่ชิงโต แต่ถูกมหาปราชญ์วิญญาณบังคับจนถึงจุดที่เขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องหลบเลี่ยงการโจมตีของเขา หากสิ่งนี้แพร่กระจายไปยังโลกภายนอกหัวอยู่เห้าจะกลายเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในทันที ตี้เถียนโบกมือซ้าย และคลื่นพลังวิญญาณที่น่ากลัวก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศกรงเล็บมังกรดำขนาดมหึมาปรากฏขึ้นจากที่ไหนก็ไม่รู้ และจับหัวอยู่ห้าวไว้ ผนึกพลังวิญญาณทั้งหมดที่เขาต้องการเปิดใช้งานในช่วงเวลาถัดไป ตี้เถียนดึงเขาออกจากอารมณ์ที่โหยหา หัวอยู่ห้าวตื่นขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ในขณะที่เขาสัมผัสได้ถึงแรงกดดันมหาศาลรอบตัวเขา เขาจ้องมองไปที่ตี้เถียนและอดไม่ได้ที่จะรู้สึกมึนงงเล็กน้อย ตี้เถียนเองก็มึนงงเล็กน้อยในขณะนี้ การแสดงออกของเขาซีดเล็กน้อย แต่ดวงตาของเขาไหลไปมาด้วยความอ่อนโยน แต่ทว่าสีหน้าของเขากลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็ว และดูเหมือนเขาจะไม่เป็นมิตรนักเมื่อมองไปที่หัวอยู่เฮาอีกครั้ง เขาพูดขึ้นว่า พลังจิตวิญญาณของเจ้าแข็งแกร่งกว่าที่ข้าจินตนาการไว้มาก ความแข็งแกร่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่สัตว์มงคลมอบให้เจ้า แต่มันเป็นพลังจิตวิญญาณของอาณาจักรรูปธรรม หัวอยู่เฮาก็มึนงงเล็กน้อย เขาไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมตี้เถียนถึงกลัวที่จะโต้ตอบกับหมัดแห่งความทรงจำของเขา ด้วยความแข็งแกร่งของตี้เถียน แม้แต่ฝ่ามือเข้าตรงก็ไม่สามารถทำร้ายเขาได้แม้แต่น้อย นับประสาอะไรกับกำปั้นแห่งความทรงจำ แต่ทำไมท่าทางของเขาถึงแปลกจัง ตี้เถียนกล่าวอย่างชัดเจนว่า เจ้าสามารถฝึกฝนด้วยตัวเอง แต่ทว่าเจ้าจะต้องเตรียมการที่จำเป็นสำหรับสิ่งที่เจ้าต้องทำในสองวันต่อจากนี้ ด้วยเหตุนี้ตี้เถียนจึงหายตัวไปในอากาศบางๆ ข้างทะเลสาบเช่นนั้น หัวอยู่เฮ้าไม่ได้ขยับแม้แต่นิ้วเดียวในขณะที่เขาเฝ้าดูตี้เถียนหายตัวไป และเขาก็เริ่มคุ้นคิด อะไรทำให้แม้แต่อสูรเทพก็ยังกลัว มันไม่ใช่ความแข็งแกร่งของกำปั้นแห่งความทรงจำของข้า แม้ว่าพลังจิตวิญญาณของข้าจะแข็งแกร่งเป็นสองเท่า ข้าก็ไม่สามารถทำร้ายเขาได้ เพราะเขาไม่กลัวพลังโจมตีของข้า งั้นเขากลัวอะไร อารมณ์งั้นเหรอ ใช่ เขากลัวความรู้สึกโหยหาในกำปั้นแห่งความทรงจำของข้าพลังวิญญาณของข้าเปรียบเสมือนมดเมื่อเทียบกับอสูรเทพ แต่ทว่าช่องว่างระหว่างพลังจิตวิญญาณของเรานั้นไม่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น เมื่อข้าโหยหาตรงเอ๋อพลังจิตวิญญาณของข้าก็เพิ่มขึ้นถึงระดับสูงสุด จนถึงจุดที่ข้าไม่สามารถควบคุมมันได้อย่างเหมาะสม ความรู้สึกโหยหานี้ปรากฏอยู่ในหมัดแห่งความทรงจำของข้าอย่างสมบูรณ์ และต้องเป็นอารมณ์นั้นที่ส่งผลต่ออสูรเทพมันคงเป็นอารมณ์ที่กระตุ้นความทรงจำของเขา และทุกอย่างที่เขาคิดถึงมาก ดังนั้นเขาจึงหลบหมัดของข้าในที่สุด หวาอยู่เฮาฉลาดมาก เขาเข้าใจกระบวนการนี้หลังจากไตร่ตรองอยู่ครู่หนึ่ง ใครว่าสัตว์วิญญาณไม่มีความรู้สึก ดูเหมือนว่าอสูรเทพจะมีความรู้สึกและอารมณ์ลึกๆอยู่ในใจของเขา ความคิดของหัวอยู่เฮาหยุดลงที่นี่ และรอยยิ้มจางๆก็ปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขาความคิดของเขาเต็มไปด้วยความดีงาม ในขณะที่เขาคิดถึงความสุขที่ได้อยู่กับตงเอ๋อ เหตุผลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่หมัดแห่งความทรงจำของเขามีพลังมาก เพราะเขาจะต้องจมอยู่ในอารมณ์ของเขา ย้อนกลับไปในตอนนั้น เขาใช้ความแข็งแกร่งนี้เพื่อเอาชนะวิญญาณพรหมยุทธ์ผู้ชั่วร้ายสองคน และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไม เขาถึงสามารถบรรลุผลสำเร็จได้ แต่ทว่าตามที่ซูชางชีพูดกับเขา เขาไม่สามารถพึ่งพาทักษะสามขั้นสูงสุดเฮ้าตรงของเขาได้ในอนาคต มิฉะนั้น เมื่อหวังตงเอ๋อตื่นขึ้น และกลับไปสู่อ้อมกอดของเขา การฝึกฝนของเขาจะอ่อนแอลงอย่างมาก อย่างน้อยที่สุด พลังการต่อสู้ของเขาจะลดลงอย่างมาก ที่เถียนหายไปแต่หัวอยู่เฮ้าไม่หยุดฝึกฝน เขาแทบไม่มีโอกาสได้อยู่ในสถานที่เงียบสงบ ที่เปี่ยมไปด้วยพลังชีวิตพร้อมๆกัน นอกเหนือจากคุณค่าทางโภชนาการของผลไม้หยกทองคำ ดูเหมือนเขาจะย้อนเวลากลับไปในสมัยที่เขาเพิ่งเข้าเรียนที่โรงเรียนซือไรเคอร์ พร้อมกับหวังตงเอ๋อ เมื่อเขาไม่ได้นอนหรือพักผ่อนเพื่อจะได้มีสมาธิมากขึ้น หัวหยงเฮาค้นพบในขณะที่เขานั่งสมาธิว่า ไม่ว่าเขาจะทำอะไร ร่างของตงเอ๋อยังคงปรากฏอยู่ในใจของเขา เขาอยู่ในความมึนงงเล็กน้อยใช่ ตั้งแต่ข้าออกจากคฤหาสน์ของพยัคฆ์ขาวใต้เฮา ข้าก็อยู่กับตงเอ๋อ แม้ว่าเราจะแยกจากกันเป็นครั้งคราว เราก็ยังคิดถึงกันและกัน และหวยหากันและกัน ไม่ต้องห่วงตงเอ๋อ ข้าจะไปหาเจ้าแน่นอน เมื่อข้าจัดการบางอย่างสำเร็จ เขาหมกมุ่นอยู่กับการทำสมาธิมากขึ้นในขณะที่ความคิดวนเวียนอยู่ในจิตใจของเขา เขารู้สึกและสัมผัสได้ถึงการล้อมรวมระหว่างพลังจิตวิญญาณของเขากับพลังวิญญาณของเขา และทักษะวิญญาณทุกอย่างที่เขาดูดซับ วิญญาจารย์ทั่วไปไม่เคยมีทักษะวิญญาณเพียงพอที่จะใช้ พวกเขาต้องตัดสินใจว่าพวกเขาต้องการทักษะวิญญาณประเภทควบคุมหรือประเภทโจมตี เมื่อเลือกวงแหวนวิญญาณ ไม่ว่าพวกเขาต้องการทักษะวิญญาณสำหรับเป้าหมายเดียวหรือเขตแดน คำถามเช่นนี้มักจะรบกวนพวกเขาแต่หัวอยู่เฮาอยู่ในสถานการณ์ที่ตรงกันข้าม เขามีทักษะวิญญาณมากเกินไป เขาเกิดมาพร้อมกับวิญญาณยุทธคู่ และนี่หมายความว่าเขามีทักษะวิญญาณมากเป็นสองเท่าของวิญญาจารย์ปกติ นอกจากนี้เขามีวงแหวนวิญญาณแสนปีสองวง ท่ามกลางวงแหวนวิญญาณมากมายของเขา และเขามีวงแหวนวิญญาณสีกุหลาบทองอีกอันที่เป็นของชิวเอ๋อ ซึ่งเทียบเท่ากับวงแหวนวิญญาณหนึ่งแสนปี เขามีวงแหวนวิญญาณหนึ่งล้านปีที่มอบทักษะวิญญาณสี่อย่างให้กับเขา และเขาก็มีกระดูกวิญญาณหลายชิ้นเช่นกัน หัวอยู่เฮาไม่กลัวที่จะมีทักษะวิญญาณไม่เพียงพอ แต่มีหลายประเภทมากเกินไป และเขามักจะมีปัญหาบางอย่างในการเลือกทักษะวิญญาณที่จะใช้ นี่คือสิ่งที่หัวอยู่เฮาต้องทำในตอนนี้ ผลข้างเคียงของทักษะสามขั้นสูงสุดเฮาตรงของเขามีมากเกินไป ดังนั้น เขาจึงต้องใช้มันเท่าที่จะหาได้ในอนาคต ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ การเลือกทักษะวิญญาณและวิธีที่เขาจะต่อสู้ กลายเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดของหัวอยู่เฮาในขณะนี้ หัวอยู่เฮาไม่ต้องการเพิ่มวงแหวนวิญญาณใดๆให้กับวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่สองของเขา คือจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งหยก อย่างน้อยก็ในขณะนี้ เพราะเขาไม่จำเป็นต้องเพิ่มจำนวนวงแหวนวิญญาณของเขา การได้รับวงแหวนวิญญาณมากขึ้น จะช่วยเพิ่มพลังให้กับร่างกายของเขา แต่เขาไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนั้น หลังจากที่เขาดูดกลืนพลังของมังกรทองเข้าไป เขาค่อนข้างจะทำงานอย่างหนักเพื่อพัฒนาดวงเนตรวิญญาณของเขา และเมื่อเขากลายเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์ เขาจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเพิ่มวงแหวนวิญญาณระดับสูงให้กับจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งหยก จากมุมมองของเขา วงแหวนวิญญาณอายุหมื่นปี ยังมีความหมายกับเขาไม่มาก มีเพียงวงแหวนวิญญาณหนึ่งแสนปีที่สามารถตอบสนองความต้องการของเขาได้ หัวอยู่เฮาไม่รู้ว่าระดับพลังวิญญาณของเขาที่สูงกว่าเจ็ดสิบนั้นมีกี่ระดับในขณะนี้ หลังจากที่เขาดูดซับวงแหวนวิญญาณวงที่เจ็ดของเขาแล้ว เนื่องจากวงแหวนวิญญาณนั้นเป็นของตาปีศาจทรราชหนึ่งแสนปี พลังวิญญาณของเขาก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อย เขาประเมินว่าพลังวิญญาณของเขาน่าจะอยู่ที่ระดับเจ็ดสิบสองไม่มากก็น้อย เขาอายุยังไม่ถึงยี่สิบปีด้วยซ้ำ แต่พลังวิญญาณของเขากลับไม่ธรรมดา นี่ยังหมายความว่าหากการแข่งขันระหว่างวิญญาจารย์เยาวชนระดับสูงแห่งทวีปกำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ เขาก็ยังมีคุณสมบัติที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน เขาเป็นมหาปราชญ์วิญญาณที่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้ขั้นสูงสุด เขายังมีวิญญาณยุทธคู่ เขาอาจจะสามารถจัดการกับทีมส่วนใหญ่ได้ง่ายๆด้วยตัวเอง หรือบางทีอาจจะทุกทีมก็ได้ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ